ภารกิจใหม่ในการ กำจัดเจ้าขาไก่ในตำนาน
อะไรเนี่ย
โอ้นี่จับกดน้ำแล้วนะครับ โยว่าโยแกล้งเป้ดีกว่าเอาขาไก่นี่มาแช่แข็งดีกว่า
อะไรเอา เฮ้ย นี่เดี๋ยวใครนึกว่าเราทำไก่พะโล้ขาหมูพะโล้อะไรอย่างงี้ไปตู้เย็นเหงื่อแตก
เหงื่อแตก
ไม่น่าให้พ่อเจอกุ๊กไก่เลยอะโอ้ขาดแล้ว
ปิดฝา ขาดลูกไก่ขาด
แม่มีความรู้สึกว่าจะไม่รอดแต่แม่ก็คิดว่าจะไม่รอดมาทุกครั้งเลยนะแต่เขารอดทุกครั้ง
เฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยอวบมากเลยอะ
โอ้โหสกุชชี่ อวบมาก
เฮ้ยจะเต้น
อวบ
เอา ขนมปังขาไก่ ใส่ไว้ในกล่องเดี๋ยวเฌอแตมกลับมาหิวหิวแม่จะแกล้งให้ขนมปังอย่างนี้ด้วยเฌอแตมจะหิวจังเลยเปิดมาแล้วเป็นอ้าวสกุชชี่
ดำนี่มันขาไก่ในตำนาน
ขาไก่ในตำนานขาไก่ผู้สมบุกสมบันมากับเรา
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
นี่เฌอแตมกิน
โยว่าโยแกล้งเป้ดีกว่าเอาขาไก่นี่มาแช่แข็งดีกว่า
อะไรเอา เฮ้ยแช่แข็งอะเราว่าไม่รอดลองแช่เฉยๆอย่างนี้เลยนะเอาใส่ตู้เย็นอย่างนี้เลยนะ
ไม่ใช่สิ
ฮะ
เอาน้ำใส่ด้วย
เฮ้ย
เอาน้ำใส่ให้มันจมน้ำก่อนกดมันจมน้ำเสร็จแล้วก็ยัดใส่ตู้เย็น
เฮ้ย
ให้มันแข็งตายอยู่ข้างในตู้เย็น
พังแน่นอนถ้าเอาน้ำใส่ใช่ไหมมันเป็นฟองน้ำมันซับน้ำไว้มันเข้าตู้เย็นปุ๊บแข็งโป๊กมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วทีนี้มันจะแตกยุ่ยเป็นชิ้นๆแน่นอน
โอ้
โยด
มันเคยผ่านน้ำมาแล้วจากอะไรนะ
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้ามันน่าจะทนน้ำอยู่นะแต่ทีนี้ถ้ามันถูกแช่แข็งเนี่ยมันจะทนได้หรือเปล่า
เว้ย
เป้ว่าไม่รอดใช่ไหมมันจะต้องแข็งโป๊กเคาะทีนึงปึ๊กนี่แตกออกมาเป็นแก้วเลยใช่ไหม
เหงื่อแตก
เหงื่อแตก
ไม่น่าให้พ่อเจอกุ๊กไก่เลยอะ แม่เล่นอยู่คนเดียวก็ได้อยู่แล้วอะ
นอกจากตัวสกุชชี่แตกแล้วเหงื่อแม่ก็แตกด้วย
ถ้าพังครั้งนี้นะเดี๋ยวน้องๆจะต้องพิมพ์มาพ่อโยเยไปอยู่บ้านอื่นเลย
โยว่าไม่พังว่ะลองดูสิ
แล้วถ้าพังอ่ะ
ไม่พังนะโยว่าไม่พังมันอยู่ที่ขั้นตอนการที่หลังจากที่มันแข็งแล้วอะว่าเราจะปล่อยมันละลายกลับหรือว่าเราจะทุบออกมา
ละลายปล่อยละลาย
ปล่อยละลายนะ
อาจจะละลายสักหน่อยที่ทุบโอ้มันจะอาจจะยากไปนะทุบให้เหลือแต่ขอบขอบไหมเป็นแบบว่าเคลือบน้ำแข็งเราจะทำได้ไหม ลองไหม
ลองดูลองดู
ลองไหม ไป
ภารกิจใหม่ในการ กำจัดเจ้าขาไก่ในตำนาน
อะไรเนี่ยต้องบีบก่อนนะคะเอาลงน้ำมันจะได้สับนะเอาแม่ก็ลืมไปนะสนุกไปกับคุณพ่อ
โอ้นี่จับกดน้ำแล้วนะครับ นี่
ซับน้ำได้สุด
น้ำอยู่ข้างในแล้วใช่ไหม
ๆอยู่สิเมื่อกี้เราขยำก่อนเราบีบก่อนเอาลงอ่ะ
ไหนลองยกขึ้นมาแล้วก็ลองบีบดูซิมันเหมือนฟองน้ำไหม
ยังไม่พอเดี๋ยวมันก็ขาดตั้งแต่เห็นไหมนะ
โอ้นี่อย่างนี้เลยอะ อย่างนี้เลยอะ คิดว่ารอดไหมครับเด็กๆฮะ
แม่มีความรู้สึกว่าจะไม่รอดแต่แม่ก็คิดว่าจะไม่รอดมาทุกครั้งเลยนะแต่เขารอดทุกครั้ง
เฮ้ยโยว่ามันแบบเป็นอมตะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาให้ท่วมๆหน่อยสิเป้
ก็มันซับน้ำเข้าไปไงเมื่อกี้คือท่วมแล้ว
อ๋อเติม ติมนี่ต้องเติม
เดี๋ยวล้นพอแล้วมั้งปิดกล่องไม่ได้
เหลือหลวมๆหน่อยใช่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาน้ำแข็งมันแข็งมันจะต้อง
อ๋อ ระเบิดบึ้มออกมา
มันใช้ปริมาตรเพิ่มขึ้นมันขยาย
ขยาย
เหลือพื้นที่ไว้หน่อยนึงนะในเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวใคร
โอ้เฮ้ยมันไม่จมอ่ะทำไงอ่ะ
ลอง มันจะจมนี่มันก็เข้าไปสุดๆแล้วล่ะ
นี่มัน
เอาเข้าเครื่องมูลิเน็กเลยไหมปั่นเลยไหมจะได้สบายใจเอาไป
โอ้ถ้ามันรอดนี่ครั้งหน้ามาปั่น
พูดเล่นนี่เดี๋ยวใครนึกว่าเราทำไก่พะโล้ขาหมูพะโล้อะไรอย่างงี้ไปตู้เย็น
อันนี้ต้องใช้เวลาอาจจะต้องใช้เวลานานนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆดีกว่านะว่าเป็นยังไง
ถึงกับเรื่อยๆอ้าวอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆแม่ก็มาร่วมมือกับคุณพ่อรังแกกุ๊กไก่แม่ไม่ได้ร่วมมือนะคุณพ่อท้าทาย
นี่เข้าช่องแข็งไปแล้วนะครับเรียบร้อย นี่เราผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วครับแม่ปูเป้
5 ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมงเรามาดูกันว่าสกุชชี่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ เฌอแตมงงไหม
นี่ เฌอแตมงงแม่เพิ่งไปรับเฌอแตมมาจากโรงเรียนนะครับ
ใช่
เราไม่ได้ทำอันนี้
<laughs> ทำเมื่อกี้เปิดฝาไม่ได้น้ำมันเยอะไปเห็นปะล่ะ เมื่อกี้บอกเลยอ่ะ
เปิดฝาไม่ออกเฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยอวบมากเลยอ่ะ
โอ้โหสกุชชี่ อวบมาก
เฮ้ยจะเต็ม
อวบ
เฮ้ยอวบมากเลยอ่ะ
บวมอุ้ยเป็นไงอ่ะไหนดูดิ อุ้ยโอ้โหข้างในนี้แบบว่า
น้ำเฮ้ย
เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับ Slurpee อ่ะ
กดตรงนี้ดิเดี๋ยวมันอยู่มาตรงนี้มันไม่มีน้ำแล้ว
โอ้นี่ตรงนี้มันยังไม่แข็งดีนะ
เฮ้ยแค่นี้ก็จะขาดแล้ว
อุ้ย
ปีไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วก็ไปก็อะไรอ่ะ
อุ้ย ไหนดูกันชัดๆ
อ้วนเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าเอาขึ้นมาอย่าขึ้นมา
อ้วน ไม่ต้องเอาขึ้นมาลูกเดี๋ยวแช่ต่อ
เต่งตึงเลยอ่ะ
โอ้เนี่ยนะครับคือนี่
ไม่เย็นอ่ะ
จมน้ำอ่ะ
จำภาพตอนแรกได้ไหมเป็นไงเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันอัดแน่นเต็มมากเลยอ่ะใครอยากจะได้สกุชชี่ชิ้นใหญ่ๆนะครับพ่อแนะนำเลยนี่นะครับ เอามาใส่อย่างนี้เลย
อย่าเดี๋ยวน้องไม่ทำแล้วสกุชชี่เสียเติมน้ำไหมเอา เดี๋ยวน้องไม่ทำอย่าเล่นกันนะลูกเดี๋ยวสกุชชี่เสียนะคะ
แม่ทำอะไรครับ
เติมน้ำหน่อย
เติมน้ำ
มันดูดไปละ
เติมน้ำ
น้องๆอย่าเล่นนะคะเสียดาย
คือตอนนี้สกุชชี่เนี่ยเขาดูดน้ำเข้าไปแล้วข้างในสกุชชี่เนี่ย
อย่ากดดิ
มันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะกดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆ Slurpee อยู่ข้างในสกุชชี่ นะครับ
พี่
<laughs> ผ่านไปกี่ชั่วโมงนะครับเมื่อกี้บอก
สี่หรือห้าไปเนี่ย
4 หรือ5 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงค่ะ4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมงกว่า
ตอนนี้แม่ปูเป้เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงแล้วก็
เฮ้ย
จัดการใส่ตู้เย็นต่อ
เราจะได้สกุชชี่ใหญ่ขึ้นนะ
<laughs> ใส่ตู้เย็นต่อแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต
เดี๋ยวมาดูกันใหม่
ครั้งต่อไปอีกกี่ชั่วโมงนี้เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะไม่แน่ใจ
เราจะไม่เติมน้ำแล้วนะเติมครั้งนี้เราจะไม่เติมแล้วคิดว่านะคะคิดว่ามาดูอีกแล้วว่าเหมือนแม่จะหมักอะไรเอาไว้แล้วก็แบบ
โอเค
อยากดูตลอดเวลามืดแล้วไม่หลับไม่นอน
ไม่ครับไม่นอนมาดูกุ๊กไก่
เฝ้ากุ๊กไก่ เฮ้ยแข็งอะติดฝาเฮ้ยมันจะถลอกติดฝา
เป็นไงบ้าง โอ้แข็ง ติดฝา
โอ้ขาดแล้ว
ขาดลูกไก่ขาด ยังไงขาด
ยังขาดแล้วมันขาดแล้วจริงๆเฮ้ยมันแข็งโป๊กอะมันแค่เป็นปลีมัน
ยัง โอ้แข็งโป๊กเลยอ่ะ มันตอนนี้มันไม่ใช่ Slurpee แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบว่า แข็งเนี่ยมือเนี่ยจับพ่อมือพ่อจับลงไปเนี่ยมือพ่อจะแข็งเลยอ่ะ
เฮ้ย มันแตกไม่คือถ้ากดอะแตกเป็นริ้วเลยอะเธอ
อุ้ย
มันคือเกล็ดมันเป็นน้ำแข็งอะ
อุ้ย
อย่ากดนะคะลูก
อุ้ย
เดี๋ยวหนาว
เย็นนะดิทำไงอะ
ทำยังไงอ่ะแช่มันต่อไปเติมน้ำไหมเติมน้ำไหม
เติมน้ำไม่เติมพอเมื่อกี้จะเปิดฝาไม่ได้แล้วนะเติมถ้าพองวันนี้เปิดไม่ได้อะ
ครั้งนี้สงสัยจะไปแน่
เฮ้ย
แต่น้ำแข็งรอบๆนี่ยังไม่แข็งนะครับยังแบบว่าเดี๋ยวต้องแช่ข้ามคืนนี้
โอ้ เฮ้ย มีความปรีอ่ะ
นี่ปริแล้วว่าเห็นไหมฮะรอย โหนี่พ่อรูปๆนี่คือสัมผัส
เอาฟังนะฟังนะ ได้ยินปะ
ดังป๊อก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 
เสียงแบบ
ไม่ใช่เคาะหัวแม่หรือเคาะหัวเธอแต่นะเคาะสกุชชี่อยู่ ป๊อกป๊อก ไม่เติมน้ำหน่อยเหรอ
เติมเพื่อเดี๋ยวมันติดมันควรจะเติมเหรออยากให้เติมเหรอ
ฮะ
มันจะล้นแล้วนะไม่งั้นจะเปิดไม่ออกแล้วนะ
อยากเห็นมันออกมาเป็นก้อนๆแบบอยู่ในก้อนน้ำแข็งอะสามารถไหมแต่ปริมาณเฮ้ยพ่อว่ามันใหญ่ขึ้นด้วยป่ะเนี่ย
มันพองได้เรื่อยๆเฮ้ย
เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นป่ะเฌอแตมอย่าเพิ่งกดลูกเฌอแตม
นี่ เอามาใส่อันนี้ไปแล้ว เอาละ
เปลี่ยนอุปกรณ์ไหมแล้ว
เฮ้ยแล้วกลับมันใหญ่โต
เปลี่ยนอุปกรณ์มันจะใหญ่ขึ้นไหมอ่ะมันจะใหญ่ครับ
เอาแม่
มันจะใหญ่ครับภาชนะไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะใหญ่กว่าตู้เย็นทำไง เอาเป้าเปลี่ยนไหม
ลองเปลี่
เอามา
ยนดู
ไม่ลองเปลี่ยน
ไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราจะได้มีขาไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไงลูก
เรากำลังจะทำขาไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับนี่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ย
อุ้ยเย็น เฮ้ยมีเด็กถามว่านี่ครัวคุณแตมหรือเปล่าเฮ้ยมันติดอุ้ยเย็นเย็น
นภาชนะ อู้มันติด
มันขาด
มัน ขาดยัง ไหนดูสิ
เฮ้ยมันขาดแน่ๆมันต้องปล่อยต้องให้ละลายออกมาเองเห็นไหมมันลอยขึ้นมาแล้วอะ
โอ้ให้ละลาย แสดงว่าเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยมันเย็น โยมมา
แสดงว่าเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
โยมมาแซะมาเราถ่ายกล้องไงแต่มันเย็นมากลูก
ไหนลองดูสิลูก
อ่ะค่อยๆแซะขึ้นมาสิ
โห โหมันเย็นมาก
ก็ใช่อะเดี๋ยวมันเย็น
เย็นมาก
มันเอาไม่ขึ้นหรอก
โหมันหนักไม่ใช่มันเอาไม่ขึ้นนะนี่มันหนัก
โอ้โอ้ ได้แล้วได้แล้วหมุนหมุนหมุนก่อน
มันหนักมันหนัก
ตาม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  อุ้ยมันขาด
ขาดไหม ขาดไหม
เฮ้ยยัง ถ้าขาดตามถามพ่อสิถ้าขาดพ่อจะซื้ออะไรให้แม่เนี่ย
สงสัยพ่อจะได้เสียตังค์อีกแล้ว
โอ้ยเย็น
อุ้ย สนุก เป็นไรลูก
แข็งละลาย
โอ้
ออกไหมอ่ะ โอ้
มือออกมาแล้ว
เปลี่ยนภาชนะกันนะครับ ความพยายามเปลี่ยนภาชนะ
โอ้ยโอ้ยเย็น เย็นมาก
โอ้โหออกมาได้ครับออกมาได้
โอ้ย
เปลี่ยนภาชนะได้เปลี่ยนภาชนะได้
โอ้ย โอ้ยเย็นหนักมากอ่ะ
โอ้เป็นไงเป็นไง
อุ้ยอุ้ยเอาเติมน้ำเติมน้ำ
จริง เติมน้ำเติมน้ำเอา ไม่รู้ว่าแม่อยากจะให้มันอยู่หรืออยากจะให้มันตายนะ เติมน้ำนี่
ดูสิหลุดออกมาแล้วเนี่ย
ช่วงที่เติมน้ำนี่กุ๊กไก่ก็คงจะบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
อุ่นขึ้นนิดนึง
ทำไมน้ำมันเป็นสีขุ่นๆน่ะ สีหลุดเหรอหรืออะไรอ่ะ
ก็ คงเป็นเรื่อง
ไอเย็นเหรอ ความร้อนปะเถอะความเย็นเหรอ
ของสารเคมี ในสกุชชี่หรือความสกปรก ของสกุชชี่
ไม่สกปรกเราเข้าเครื่องซักผ้ามาแล้วขอดูตู้เย็นก่อนว่าวางตรงไหนได้นะ
นี่อาจจะเป็นผงซักฟอกก็ได้นะ
โอ้
โอ้
ต้องเอาอย่างอื่นออกก่อนนะอันนี้เดี๋ยวเรา
ล้นแล้วล้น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 
อ๋อ โอ้ ฉันปิดตู้เย็นได้ไหมเนี่ยค่ะ มันทำไมคุณน่ะแม่งงหนักอ่ะ
ปิดคุณก็คุณ
เปิดตู้เย็นค่ะ
อันนี้มีปริมาตรให้น้ำแข็งมัน
โอ้โห
ขยายตัวป่ะ
สามก็เนี่ยด้านข้าง
โอเคยังได้อยู่
ข้างหน้าไม่เท่าไหร่3 วันมันจะแข็งไหม
ทุกคนหิวหรือยังกินอันนี้
นั่นสินะ
ทุกคนหิวหรือยัง
แทน
แต่แม่ของกินมาให้นะครับ แล้วมันจะแข็งไหมเนี่ย
มันก็ต้องใช้เวลาแหละโอ้
โหมันคงต้องใช้เวลาเนาะเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าตัดวิดีโอนี้ไปดูต่อวิดีโอหน้าแล้วกันเพราะว่าคงจะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวพ่อเอาวิดีโอนี้ไปตัดก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันวิดีโอหน้าว่าเป็นยังไงดีไหม
ลุ้นๆดีลุ้นๆให้น้องๆลุ้นไปกับเราเจอกันต่อวิดีโอหน้านะคะมาดูกุ๊กไก่ว่าจะเป็นไงกันนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตม
ลุ้น
มีสิ่ง
ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ